สนา แห่งปัญญา เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าจึงสอน วิธีการปฏิบัติตนของชาวพุทธไว้ สามประการเป็นหลักสำคัญ ซึ่งทรงสอนไว้ ในวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสาม เรียกว่าเป็นวัน แสดงพระโอวาทปาติโมกข์ หลักสามประการนั้น หนึ่ง สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง สอง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สาม สจิตตปริโยทปนัง
สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาทัมมานะคะ
การชำระจิตของตนให้ขาวบริสุทธิ์
วันนี้พี่ปลาจะมารีวิวแหวนทับทิมนะ
การไม่ทำบาป
พี่ปลาสะสมมาเยอะเหลือเกินค่ะ
การละเว้น
ไม่ค่อยได้รีวิว
จากความชั่วทางกาย
ทีนี้พอดีสั่งอ่าเรือนนะคะเป็นเป็น
ทางวาจา และทางใจ
เป็น
การสร้างกุศลความดี
เพชรสวิสสองชั้นนะคะ
คือการบำเพ็ญ
รุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ความดีทางกาย
บาทค่ะ
ทางวาจา
เป็นเพชรสวิสสองชั้น งานพี่ปลาจะชุบห้าไมล์นะ ไม่ใช่งานสามไมล์นะคะ
ส่วนการชำระจิต
ห้าไมล์นี้ใส่ได้มากกว่าหนึ่งปีนะ
ของตนให้บริสุทธิ์นั้น
แต่ว่าลูกค้าต้องไม่ไม่ใช่ว่าใส่แล้วไปล้างจานล้างชามนะ
เราสามารถกระทำได้หลายทาง หนึ่งในนั้น คือการ
ใส่แล้วเวลาเราไปทำงานบ้านเนี่ย
สวดมนต์ เจริญจิตภาวนา
เราก็ต้องถอด ถอดนางออกเนาะ
เป็นการระลึกถึงคุณ
อย่างเนี้ย วงเนี้ย
พระพุทธเจ้า
วงนี้ไซส์อะไรคะพี่ปลาคะ
คุณพระธรรม
ห้าหกค่ะพันสองร้อยห้าสิบ
และคุณพระสงฆ์ เป็นการนำเอาบท
ทับทิมสวยมากตอนนี้พม่าปิดนะ
ซึ่งเป็นพระพุทธวจนะ
พี่ปลาสต็อกงานไว้ก่อนพม่านะ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พวกหัวต่างๆ พี่ปลาก็จะมาลงงานเองนะ
มาสวดมาสาธยาย
เดี๋ยวพี่ปลาจะเอ่ออ่านความหมายของทับทิมให้ฟังเนาะ
นอกจากจะเป็นการฝึกจิต ของตนให้สงบแล้ว
อืม
ยังนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล
เอ่อทับทิมเนี่ยเสริมความรัก ความเมตตาเนาะ
ให้กับชีวิตของเราด้วย
อืม ความร่ำรวยนะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมสิงหบุราจารย์
ปกป้องคุ้มครองนะ ให้ความสนุกสนาน
หรือหลวงพ่อจรัญจิตตธรรมโม
ป้องกันฝันร้ายได้ด้วย
เจ้าอาวาสวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี
ทับทิมเป็นตัวแทน
ได้กล่าวไว้
แห่งความรักอันบริสุทธิ์นะ
อยู่เสมอๆว่า การสวดมนต์ไหว้พระ เป็นธรรมประจำชีวิต
การอยู่ร่วมกันของหญิงชายเสริมสร้างความรักความเข้าอกเข้าใจ
เป็นข้อยึดประจำใจของตน จะเกิดผลผลิต เพื่องอกงามสร้างความดีไว้แก่ตนเอง
และยังใช้เป็นหินบำบัด นะ บำบัดเกี่ยวกับ
และผลกำไร
พวกเลือดลมอะไรอย่างนี้ด้วย
ยังเป็นความดี
แต่ถ้าใส่แหวนก็คือเราก็ใส่
ชอบ
เสริมบารมี
แก่เพื่อนร่วมชาติ
เรียกเงินเรียกทอง
ร่วมโลก
เพิ่มเงินเพิ่มทองอะไรอย่างเงี้ย
ให้อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข
ทีนี้
ขอให้ท่านทั้งหลายพร้อมทั้งสมาชิกครอบครัว
เดี๋ยวพี่ปาจะส่องไฟให้ดูว่างานนี้มีสตาร์ไหมเนาะ
ได้สวดมนต์กันทุกคน
เอ่อ สตาร์ก็มีค่ะเนี่ย
ทุกครอบครัว
อย่างอย่างวงนี้พี่ปาก็จะขายอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะ
เพื่อการเป็นมงคลของชีวิต จะทำให้เกิดฐานะด
เป็นเพชรสีวิตนะคะ
ทำให้มีปัญญา
ของพี่ปลาเป็นงานจิวเวลรี่นะคะเพชรหลุดพลอยหลุดก็สามารถส่งซ่อมให้ฟรีนะคะ
จะได้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิต
เอ่อ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
รับงานเฉพาะของพี่ปลาเองนะงานนอกพี่ปลาขอไม่รับนะคะบางคนบอกว่า
ชวนลูกหลานของท่าน สวดมนต์ก่อนนอน
ช่วยติดให้หน่อยพี่ปลาอะไรเงี้ยมันติดไม่ได้
ถ้าท่านทั้งหลาย
เพราะบาง
ตั้งใจ
เพราะงานของพี่ปลาเอง
มีศรัทธามีความเชื่อมั่น
พี่ปลาก็สามารถที่จะ เอ่อ
มีสมาธิแน่วแน่อยู่กับบทสวดมนต์แล้ว
มีสต็อกงานให้ลูกค้าใช่ไหม มี มีสต็อกงานให้ลูกค้าแต่ถ้างานข้างนอกพี่ปลาไม่รู้ว่างานมาจากไหนพี่ปลาก็ไม่ได้สต็อกงาน
หลาย จะได้รับประโยชน์ มากมายจากการสวด
เกิดเอาของลูกค้ามาแล้วเกิดทำหาหายอะไรเงี้ย
โดยเฉพาะลูก ท่าน จะมีระเบียบ
เผื่อมูลค่าเขาเยอะอะไรเงี้ย พี่ปลาก็
เถียง
เอ่อ ไม่มีอำนาจในการที่จะ
บิดามารดา
รับผิดชอบตรงนั้นพี่ปลาขอรับงานที่
มีความเคารพ ความเชื่อฟังยำเกรง
ที่ที่เป็นงานของพี่ปลาเองนะที่ลูกค้าพอดีมีลูกค้าส่งมาให้พี่ปลาซ่อม
ในบิดามารดา
พี่ปลาก็ซ่อมไม่ได้คิดเงินอะไรอะค่ะ ก็ติด เพชรให้ฟรีพลอยหลุดก็ติดหลุด
จะรู้จักการ
ติดพลอยให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย ส่งมาได้เลย ไม่มีค่า ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกเสียจากแบบเราชุบ บอกพี่ปลาใส่แล้วแบบ เก่าอะไรอย่างเงี้ย อยากชุบอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ งานชุบผ้าเนี่ย พี่ปลาไม่แน่ใจว่า สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ นะ แต่ถ้าชุบขาวนี่ประมาณไม่เกิน สองร้อย นะคะ อย่างนี้ชุบขาว พี่ปลาเอางานทองเหลืองอะค่ะ อย่างเงี้ยชุบผ้า อย่างนี้ชุบขาว ชุบขาวก็ชุบแบบหนานะ เพราะว่าลูกค้าจะได้ใส่นานนะคะ เอ่อ อันนี้งานชุบขาว อันนี้ก็มีสตาร์นะ อันนี้ก็มีสตาร์สวยมากค่ะ
โมทนา
อันนี้ก็พันสองร้อยห้าสิบ
หนังสือบทสวด
นะคะ เป็นสตาร์กิมบ่อเซียงค่ะ มีกินไม่หมด สตาร์นี้ดึงเงินทั้งหกทิศเข้ามาที่ตัวนะอืม
สำหรับการสวดมนต์
เนี่ยค่ะ รุ่นนี้พี่ปาจะขาย เฉพาะค่าเรือนก็สี่ห้าร้อยแล้วเนาะ ค่าเรือนนะคะ เพราะว่าพี่ปลาใช้งานห้าไมครอน ไม่ใช่งานสามไมนะ งานสามไมจะใช้แป๊บเดียวก็ลอกแล้วอะค่ะ แต่งานห้าเนี่ย บางคนเอาไปใช้เป็นปีก็ยังไม่ ไม่ถลอกอะค่ะ อย่าเอาไปขูดนะ อย่าเอาไปใส่แหวน อย่า อย่าใส่แหวนชนกันอย่างนี้นะ อย่าใส่แหวนชนกันอย่างนี้นะ มันจะขูดอะค่ะ อย่า อย่าใส่ชนกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ให้เราใส่เดี่ยวๆอะค่ะ นางก็จะรอดปลอดภัยจากการขูด คือเรารักเขาไว้คะ ถึงราคาแค่พันกว่าบาทเนาะ มันเป็นสมบัติของเรา เราก็รักเขาอะเนาะ เออ เราก็ดูแลเขาไว้ดี อันนี้พัน พันสอง รุ่นนี้จะพันสองร้อยห้าสิบนะ อ่า เนี่ยค่ะ อันนี้ชุบขาว ชุบขาวแบบหนาเนาะ อ่า อันนี้เป็นสตาร์กิมบ่อเซี่ยงนะคะ แล้วนี่งานนี้ก็มีสตาร์ด้วยนะคะ เอ่อ พม่าเขาปิดแต่งานของพี่ปาจะมีทั้งพม่าทั้งแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ล็อตหลังเนี่ยพม่าเขาเปิดใช่ไหม แต่พี่ปาถ้าลูกค้าถามว่าของพม่าไหมคุณปลา พี่ปลาจะไม่บอกว่าของพม่า เพราะมันไม่มีใบเซยค่ะ พี่ปลาจะไปบอกลูกค้าได้ยังไงใช่ไหม อย่างนี้ก็พันสองร้อยห้าสิบค่ะ
เป็นประโยชน์
พันสองร้อยห้าสิบ
ของท่านทั้งหลาย
สวยนะ คือไม่ขายแพงไง ถ้าเก็บอีกยี่สิบปีก็คงได้หลายบาทอะค่ะ
ภาพ
ถ้าเก็บอีกห้าปีสิบปีคงได้หลายบาท แต่ เอ่อ พี่ปาก็ต้อง เอ่อ ใช้เงินในการรับของมาใช่ไหม เราก็ต้องลงทุนแล้วเราก็เก็บไว้ไม่ได้ เพราะว่าสัมมาชีพของพี่ปลาเป็น อ่า เอ่อคนขายอะเนาะคนขายอันนี้พันสี่ห้าสิบนะคะ อันนี้จะใหญ่หน่อยค่ะ
ไม่เคยสอบ
อ่าต่างกันเห็นไหมจะใหญ่หน่อยนี่พันสี่ห้าสิบนี่พันสองห้าสิบอันนี้
พระบารมี
เพชรล้อมชั้นเดียวนะงานห้าไมล์ส่วนมาก